โอ้โห
ยังไงฮะ
เป็นวันนี้ดูเหมือน
โอเคโอเคเป็นเรื่องเก่าแทน
นักสตรีมเมอร์ฮะที่กำลัง recap อยู่ครับผม
เออเป็นเรื่องเก่าแทน
ไม่ใช่กู
วันนี้ทีมไหนฮะ
ได้ได้
ใครเอ่ย
มีอีกหรือเปล่า
เป็นพี่ตี GoldenJet ครับผม
มีหรือเปล่า
โอ้โหสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ไม่รู้
ับสวัสดีครับ
ไม่รู้
ครับ
สวัสดีพี่ตี
ใครไม่ได้
เอา
โกลเด้
จริงๆ
ใครจะต่อหรือเปล่า
นเจ็ตด้วยนะครับวันนี้เป็นยังไงครับวันนี้แต่งแต่งมีแต่งตัวด้วยเหรอฮะ
วันนี้เขาทีมไหนเนี่ยวันนี้เหมือน adventure เลยฮะวันนี้
อ๋อ
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีเหรอ
เออ
สเปนหรือเปล่าหนุ่มสเปนปะหรือว่าหนุ่มขาว
ฮะ มาเฟียเหรอ
อ๋อมีหมวกฮะอันนี้มีหมวก
เฮ้ยมีหมวก
มีหรือเปล่า
ด้วยครับ
คาร์บอยเหรอ
คาวบอย ใช่ไหมไม่ใช่หมวกคาวบอยฮะ
อ่าโอเคถ้าไม่มีแล้ว
เป็นแนว
อืมเออ
อ่
คา
ก็ได้หมดเพียงแค่นี้
า
คาร์บอยบวกฟาร์มเหรอ
กางเกงโอ้โหต้องผมว่าน่าสนใจว่าชุดซื้อที่ไหนครับมันเหมือนอารมณ์เหมือนไป
ไหน อ่าชื่ออะไรนามสกุล บอกชื่
ซาฟารีซาฟารีป่ะ
อนะ
อ๋อก็เป็น
เขาเรียกธีมอะไรฮะอย่างงี้
พนักงานที่ซาฟารี
อ๋อช่องแชทเขาบอกเป็นควานช้างสุรินทร์ครับ
ควานช้างสุรินทร์โอ้โห แล้วต้องมีอันนี้ไหมเออะไรนะที่ควานช้าง
โอเค
อ๋อเป็นพรานนายพรานครับ
ไอ้
อ่า
โอ้แต่ถือว่าชุดเท่มากเลยครับอยากจะขอยืมไปใส่เดิน
อะไร
ควานช้างสุรินทร์พ่อมึงอะ
ตลาดเลียบด่วนสักหนึ่งวันฮะ
โอ้รั่วเลยครับเจอคำนี้ไปครับควานช้างสุรินทร์ครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
จังหวัดไหนคิดไม่ออกไปสุรินทร์ก่อน
มาตอนนี้กลับเข้ามาสู่การแข่งขัน
เป็นยาอ่อนจัด